สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ที่ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมอยากมามากๆนะครับ สถานีชาร์จที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ชื่อว่า Sortimo InnovationPark Zusmarshausen นะครับ ตั้งอยู่ระหว่างเมืองมิวนิกกับสตุตการ์ดนะครับ ห่างจากมิวนิกประมาณ หนึ่งร้อย กิโล ที่เนี่ยมีหัวชาร์จทั้งหมดถึง เจ็ดสิบแปด หัวชาร์จเลยทีเดียว สำหรับการออกแบบของที่นี่นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีห้องอาหาร ไว้ให้ สามารถทานอาหารรอระหว่างชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็มีมินิมาร์ทรวมถึงด้านบนเนี่ยจะมีห้องที่เอาไว้จัดอบรมได้ นอกจากนั้นทางด้านหลังของอาคารนะครับ ยังมีสนามเด็กเล่นไว้ให้เด็กๆเนี่ย มีกิจกรรมทำระหว่างรอชาร์จกับ พ่อแม่นะครับ และในจำนวน เจ็ดสิบแปด หัวชาร์จเนี่ยมีอยู่ สามสิบหก หัวชาร์จที่เป็น super fast charge นะครับ ที่เราเห็นเป็นสีเขียวๆแล้วก็เป็นไฟขึ้นไปเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด หก เสานะครับ แต่ละเสาเนี่ยจะมีอยู่ สี่ หัวชาร์จ นอกจากนั้นถัดไปที่เราเห็นไกลๆนั้นนะครับ จะเป็น Tesla Supercharger วี สาม มีอีก สิบสอง หัวชาร์จเลยทีเดียว และวันนี้เรามากับ Tesla Model Y Performance นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปลองชาร์จกันดู เมื่อเราเอาหัวชาร์จออกมาเนี่ยจะเห็นว่ามีเบอร์อยู่นะครับ เอส หนึ่งสามหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องจำเบอร์ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมีราคาบอกอยู่ ห้าสิบเก้า เซนต์ ตอนนี้ หนึ่ง ยูโรมันประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด บาทนะครับ ห้าสิบเก้า เซนต์ก็ตกประมาณ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลวัตต์นะครับ ถ้าที่ไทยเราเนี่ยชาร์จอยู่แถวๆ เก้า บาท โอเค เราเสียบรถ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเนี่ย ในรูปนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่ามันจะมีตู้ตัวนี้อยู่ แล้วเมื่อกี้คือ เอส หนึ่งสามหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปที่ด้านในนะครับ เดี๋ยวลองกด start charge เมื่อกี้หัวชาร์จเราเป็น S นะครับ อ่า หนึ่งสามหนึ่งนี้ขึ้นมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะดูจากหัวชาร์จล่าสุดที่เพิ่งเสียบหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บอกว่า ให้แน่ใจว่าเราได้ เสียบตัวสายชาร์จเข้ากับที่รถเราแล้วนะครับ โอ้ ขึ้นว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ศูนย์จุดห้าเก้า ยูโรต่อกิโลวัตต์นะครับ อันนี้เลือกได้ว่าจะให้มันหยุดที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เลือกจ่าย อันนี้ให้เสียบบัตรเครดิตเลยหรือเปล่า อพอดีเมื่อกี้ติดปัญหานิดหน่อยนะครับ บัตรที่ใช้ไม่ได้ตั้งผิดมา เดี๋ยวลองเปลี่ยนบัตรดู
อ่าใส่พิน โอเค ลองใส่เลย อ่า authorizing มาแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ขึ้น payment complete นะครับ แล้วก็เขาให้สามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อดูการชาร์จแบบ real time ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันดีกว่าว่าตอนนี้ชาร์จกันหรือยัง ตอนนี้ระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนั้นเหมือนกันที่มีรถชาร์จอยู่ก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ในรถนะครับ อุ้ย ผิดบัตรครับ ที่รถตอนนี้ชาร์จอยู่ หนึ่งร้อยหก กิโลวัตต์นะครับ
อ่ะร้อยหก
ก็ขึ้นอยู่กับรถที่รับความเร็วได้นะครับ ว่ารับได้ถึงเท่าไหร่ ตอนนี้ตัวเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลืออาจจะทำให้ชาร์จได้ไม่เร็วแบบเต็มที่ของรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยเราลองชาร์จให้ดูว่าขั้นตอนการชาร์จทั่วไปเนี่ยมันทำยังไง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราใช้ TESLA เราสามารถไปเสียบชาร์จตัว Supercharger ได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับเป็นรถ EV นะครับ เป็นรถบัส แล้วก็เสียบใช้งานตัวเจ้า Super Fast Charge อยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าคันนี้เขาสามารถรับความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เสียบชาร์จอยู่ แต่ละเสาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หัวชาร์จ มีทั้งหมด หก ต้น เป็น ยี่สิบสี่ หัวชาร์จพอดีเลย และตอนนี้นะครับดูที่ท้องฟ้าด้านหลังนะครับ โอ้โหกำลังสวยงามเลย เวลาที่เยอรมันตอนนี้ สามทุ่มครึ่งนะครับ ดวงอาทิตย์เพิ่งจะตก หลังจากเมื่อกี้ที่เราลองตัว Super Fast Charge สำหรับรถทั่วไปให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำรถมาเสียบชาร์จที่ Tesla Supercharger วี สาม นะครับ ของ TESLA เอง ซึ่งรถที่เราใช้งานเนี่ยเราเช่ามาจากบริษัท Sixt นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากก็คือมาถึงตู้แล้วก็เสียบชาร์จได้เลย และตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น Tesla Supercharger มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง หัวชาร์จนะครับ เรียงกันเลย ตอนนี้ก็จะมีรถสลับเข้ามาชาร์จเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เรามาชาร์จเนี่ยก็เห็นมีรถวิ่งเข้าออกเรื่อยๆ แล้วก็ตรงเนี้ย จะเป็นตัวชาร์จที่มีความเร็ว สามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ สำหรับรถทั่วๆไปเนี่ยก็มาเสียบชาร์จตรงนี้แล้วก็รอได้เลย แล้วดูการดีไซน์ของเขานะครับ เนี่ยมันสามารถงอได้ สมมุติว่าเรามาชาร์จ เอ่อ เอาหน้าเข้ามานะครับ เอาหน้าเข้ามาอย่างเช่นบ้านเราเป็น เอ็ม จี นะ แล้วก็โยกมาเสียบข้างหน้านี้ก็ได้ อ่า เผื่อว่าตำแหน่งชาร์จเนี่ยมันแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกดู เขาดีไซน์มาให้มัน มัน มันงอได้ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเนี่ยครับเรียงแถวกัน ยาวไปเลย ตัวที่เป็น ชาร์จความเร็ว สามสิบห้า กิโลวัตต์เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สามสิบแปด หัวชาร์จนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่สลับแบตเตอรี่ของ รถยี่ห้อ NIO นะครับ สามารถขับรถมาแล้วก็ สลับแบตเตอรี่ได้เลย ถ้าแบตเหลือน้อยแล้ว
อืมใช้เวลาแค่สามนาทีแบตก็ได้กลับมาเต็มแล้วนี่
ใช่ใช้เวลาเปลี่ยนแค่
ก็ได้แบต
สามถึงห้า นาทีเราก็ขับรถที่แบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงคันนี้เขาเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดหน่อย ยังเอารถออกไม่ได้ และตรงนี้นะครับมีอยู่สองตู้เนี่ยเป็นที่ชาร์จสำหรับ e-bike charging station นะครับ เป็นพวกสกูตเตอร์หรือว่าจักรยานไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีอยู่น่าจะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ ชาร์จได้ถึง สี่ คันพร้อมกันนะครับ ถัดมาที่ ตำแหน่งตรงนู้นนะครับ ที่มองไปก็จะเป็น หัวชาร์จตัว สามสิบห้า กิโลวัตต์ คล้ายๆที่เมื่อกี้ผมไปโยกให้ดูนะครับ ที่มันสามารถงอได้ ตรงนี้ นี่มันจะ โยกได้เลย ก็ดีไซน์มาดีนะครับ ตรงนี้น่าจะมีอยู่ประมาณสัก สิบหก หัว แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับ มันจะอยู่ด้านหลังนี้ และบริเวณนี้นะครับก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยได้มา เล่นรอระหว่างที่ผู้ปกครองรอชาร์จรถอยู่ ตัวพื้นเนี่ย เหมือนเขาก็ทำมาให้มันไม่ได้แข็งนะครับ มันจะ มันจะนิ่มๆหน่อย เผื่อว่าเด็ก หกล้มเนี่ยก็ไม่ได้แบบเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับ และพื้นที่ด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ผมได้คุยกับผู้ใช้รถ EV ที่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรเนี่ยเขาก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้แหละที่จะเป็นส่วนต่อขยายนะครับ ที่ให้ รองรับรถได้มากขึ้นในอนาคตนะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านหลังนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นหัวชาร์จ Type ทู มีอยู่ทั้งหมด สี่ หัวชาร์จ สายก็จะทำเป็นขดๆไว้นะครับ มันก็จะยืดได้เวลาที่เรา ดึงออกไปไกลๆ ก็ไม่กองไม่แบบว่ามากองรวมอยู่ที่พื้น ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ยูโรต่อ กิโลวัตต์อาวนะครับ
ก็ประมาณสักยี่สิบ
ประมาณสิบ
บาทนะ
ไม่เกิน สิบแปด บาทหรอก เพราะว่าเมื่อกี้ตัวที่ จุดห้าเก้าเซนน่ะ มันก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาท ประมาณนี้ ห้องน้ำจะอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ เราเดินลงมาชั้นล่าง หรือจะลง ลิฟต์ก็ได้ ก็จะมีห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในห้องน้ำ ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มสี่สิบ ที่เยอรมันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ที่เยอรมันช่วงหน้าร้อนเนี่ย กว่าจะมืดก็ สามสี่ ทุ่ม แล้วก็ตอนเช้าก็สว่างเร็วมาก ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยภาพบรรยากาศรอบๆนี้แล้วกันนะครับ